นี้ ปิการ ยก ขึ้นมาแล้วใส่คาเลยครับโอ้โห เรามาดูในไม้ต่อไปครับ สุภช่างครับโยนเป้ามาในระยะประมาณ8 เมตรครับ จะขึ้นคุมโซนก่อนใบแรกครับพ่อโจครับ สวัสดีคนดูกับ200ท่านด้วยครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยครับ เอาครับซุปเปอร์ช่างครับ จะขึ้นมาวางโซนตรงไหนครับ ลูกนี้ ยกขึ้นมาใบนี้ครับโอ้โหคุมโซนได้สวยเลยครับ ปรับเปลี่ยนมือวางครับ โอ้โหทางด้านการท่าเรือครับสั่งบุกครับส่งน้องติเข้าวงไปตีก่อนเลยครับลูกแรกครับ ติเข้าวงมาลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาครับแล้วตีโดนด้วยครับโอ้โหแต่ลูกออกทั้งสองลูกครับ ไม่มีลูกในสนามครับทางด้านของการท่าเรือครับจะต้องขึ้นมาวางโซนก่อนครับ โดยน้องน้ำครับ ลูกนี้การท่าเรือครับส่งน้องน้ำครับมาวางโซนก่อนอีกหนึ่งใบครับ ลูกนี้ยกขึ้นมาครับ โอ้โหแล้วคุมโซนได้ดีด้วยครับเอาครับบีบทางด้านของซุปเปอร์ช่างบ้างครับ บีบให้ซุปเปอร์ช่างตีก่อนบ้างครับ ซุปเปอร์ช่างส่งทางด้านของพี่การครับเข้าไปที่วงครับเพื่อที่จะตีบ้างครับ ผัดกันตีครับไม้นี้ครับ ลูกนี้ พิการ ยก ขึ้นมาแล้วใส่คาเลยครับโอ้โห ดูครับ เก็บหนึ่งแต้มในสนามครับดูครับ ยกขึ้นมาสลับดอกสลับสีไปครับใบนี้ครับ เอาครับทางด้านการท่าเรือก็ไม่ยอมครับส่งน้องติมาสวนคืนเหมือนกันครับ ลูกนี้ครับ ตีโดนรับหนึ่งต้องติดเหมือนกันครับลูกนี้ เข้าวงมาแล้วยกขึ้นมาครับแล้ว สะกิดหรือเปล่าครับ ลูกนี้ครับยังไม่ตายครับ นี่ครับสะกิดออกข้างครับ แต่ขยายโซนออกไปได้ดีครับทำให้น้องน้ำเนี่ยขึ้นง่ายครับ ลูกนี้ครับ เอาครับน้องน้ำการท่าเรือครับ จะวางอยู่ตรงไหนครับ ลูกนี้เข้าวงมาครับ หาบขึ้นมาใบนี้ครับโอ้โหแล้วเปลี่ยนไปอีกหนึ่งลูกครับ เปลี่ยนห่างๆครับ เอายังไงครับ โจเหลืออีก2ใบครับแล้วก็ทางด้านพิการเหลืออีก2ใบครับโอ้โหสั่งตีครับลูกนี้ครับ การเข้าวงมาครับลูกนี้ครับ ยก ขึ้นมาลูกนี้ลายไม่ตรงครับ ต่ำไปนิดนึงแล้วก็ลายไม่ตรงครับใบนี้ครับ โจจะเลือกมาวางโซนแล้วครับ น้องตินี่เหลืออีก1ใบในมือครับ ทางด้านของซุปเปอร์ช่างครับเหลืออีก3ใบในมือครับ ดูครับลูกนี้จะวางโซนอยู่ตรงไหนครับ โจอยุธยาครับ ยกขึ้นมาใบนี้แล้วหลุดครับโอ้โหงานเข้าแล้วครับ2-1ครับ2-2ครับลูกในมือครับเหลือเท่ากันครับ ปัญหาเกิดแล้วครับอย่างนี้ครับพลาดไม่ได้ครับ วางอีกหนึ่งใบครับ ลูกนี้ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกแล้วเหมือนจะต่ำครับโอ้โหงานงอกแล้วครับ ถ้าลูกนี้ทางด้านพิการเข้าไม่ได้หรือว่าเข้าไปแล้วน้องติตีโดนนี่โอกาสเกมสูงครับ งานเข้าแล้วครับถ้าไม่เคาะขึ้นมาช่วยนี่ผมบอกเลย มาดูครับลูกนี้ครับจะเป็นยังไงครับ ยกขึ้นมาใบนี้นี่ครับเคาะขึ้นมาช่วยครับเก็บ2แต้มครับ ลุ้นอย่างเดียวครับ ลุ้นอย่างเดียวครับ ซุปเปอร์ช่างต้องลุ้นไม่ให้ทางด้านของ การท่าเรือเข้าได้ครับถ้าเข้าได้2ใบคือเกมครับ ไม่น่าจะเลือกเข้าครับน่าจะเลือกตีครับ ถ้าติดนี่เข้าสบายเลยครับ ลูกนี้น้องติครับจะเข้าไปยิงที่วงครับ อีกหนึ่งลูกครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาตีผิดครับเอาครับเหลืออีกหนึ่งใบครับลูกในมือครับต้องขึ้นเท่านั้นครับ ในสนามนี่เสียให้กับซุปเปอร์ช่างอยู่2แต้มครับ ลูกนี้การท่าเรือครับ เข้าวงมาลูกนี้ ยกขึ้นมาใบนี้โอ้โหเสีย2แต้มให้กับซุปเปอร์ช่างครับ2แต้มหรือเปล่าครับ แต้มเดียวครับ ก่อเลื่อนเป็น3ครับต่อ9ครับ